สามีเป้ยปานวาดเคลื่อนไหวแล้ว
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ท่ามกลางข่าวลือนะคะ ที่ว่าขาเตียงสั่นสำหรับครอบครัวตัวปอ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ ที่แม่เป้ยปานวาดเนี่ยออกมาบล็อกไอจีสามี บอกว่าบล็อกจริง และยอมรับว่ามีปัญหาชีวิตคู่ และเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ป๊อปนิธิสามีของเป้ยปานวาดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังจากที่เป็นข่าว โดยทางด้านของป๊อปนิธินะคะ ได้โพสต์รูปมือรูปหัวใจค่ะ พร้อมกับแคปชั่นเขียนไว้ว่า you make my day ทำให้แฟนคลับเนี่ยต่างกันเข้าไปคอมเมนต์ค่ะ ว่ามือนั้นเนี่ยมือของใคร และสุดท้ายป๊อปนิธินะคะ ก็เฉลยว่าเป็นมือของลูกสาวก็คือน้องปารินนั่นเอง จึงทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าคู่นี้เขาอะไรยังไงกันแน่ รวมถึงชาวเน็ตนะคะ ก็ต่างจับตามองและคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งนะคะที่เห็นเป็นข่าว คุณป๊อปเนี่ยนอกใจคุณเป้ย และคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูก ๆ นั่นเอง แต่ไม่ว่าจะอะไรยังไงนะคะ เรื่องของคนสองคนแอดมินก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ ว่าจะคอมเมนต์อะไรขอให้อยู่ในขอบเขต และเรื่องนี้นะคะจะจบยังไง ก็รอทั้งคู่ออกมายืนยันกันเองดีที่สุดค่ะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset